สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยายปางก็จะพามาบำรุงผักชีฝรั่งนะคะทำยังไงไม่ให้เขามีเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ผักชีฝรั่งของเราเนี่ยค่ะ เราปลูกเอาไว้เก็บกินใบนะคะ เราไม่อยากให้เขาแก่เร็วนะคะ ผักชีฝรั่งเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเขามีดอกแบบนี้ให้เด็ดดอกออกเลยนะคะ อย่าให้เขามีดอกไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เด็ดทิ้งเลยค่ะ ผักชีฝรั่งของเรานะคะ ถ้าเกิดมีดอกเนี่ยค่ะเขาจะไม่แตกยอดออกมาใหม่นะคะ ก็คือเขาจะแก่เลยนะคะ เราต้องเด็ดทิ้งค่ะ วันนี้นะคะยายปางก็จะพามาป้องกันพวกเพลี้ยหนอนนะคะทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะ ใบเขียวใบใหญ่นะคะ แล้วก็ใบงามด้วยค่ะ เราก็จะมาป้องกันพวกหนอนพวกเพลี้ยแบบวิธีง่ายๆเลยก็คือขี้เถ้าถ่านนะคะยายปางก็จะมาเอาที่เตาถ่านหรือเตาฟืนใช้ได้หมดเลยนะคะ ขอให้เป็นขี้เถ้าเนาะ เราได้ขี้เถ้าถ่านของเรามาแล้วนะคะ เราก็ทำง่ายๆเลยค่ะทำแบบโบราณเลยนะคะ ใช้โรยที่กระถางเลยนะคะโรยไปที่ใบเขาแบบนี้เลย เราก็จะเอาใส่นะคะ ถ้าเกิดกระถางใหญ่เราก็ใส่สัก 2-3 กำมือก็ได้ค่ะ โรยให้ทั่วนะคะ เราก็ใช้โรยรอบๆกระถางแบบนี้เลยนะคะ ทุกกระถางเลยค่ะ ที่ยายปานปลูกไว้ก็ประมาณ 4-5 กระถางเนาะ มีแต่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ใบเขียวใบงามมากเลยค่ะ เราก็จะใช้โรยนะคะ เดือนละ2หรือ3ครั้งก็ได้ค่ะ เพลี้ยไม่ค่อยมีนะคะ ที่ยายปานใช้โรยไว้นะคะ เราก็ใช้น้ำรดตามเลยนะคะ รดให้ชุ่มเลยค่ะ ส่วนผงขี้เถ้าถ่านนะคะ ใช้โรยได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ อันนี้เป็นกระถางมะนาวเนาะที่ยายปานใช้โรยเนี่ยค่ะ เราก็รดน้ำตามเลยนะคะรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ถ้ามีดอกนะคะ ให้เด็ดดอกออกเลยนะคะ ผักชีฝรั่งเนี่ยค่ะ เราเก็บ กินใบนะคะ เราก็ จะไม่ให้เขาแก่เร็วค่ะ ให้เขาเป็นสาวได้ตลอดเลยนะคะ เขาก็จะแตกใบใหม่ แตกยอดออกมาเรื่อยๆนะคะ อย่าให้มีดอกนะคะ เราก็มีผักชีฝรั่งของเราเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ถ้าเรามีผักชีฝรั่งของเรานะคะ สัก 2-3 กระถางในบ้านเนี่ยค่ะ อย่าให้มีดอกนะคะ ลองใช้วิธีนี้ดูนะ ลองใช้สูตรโบราณดูนะคะ เพลี้ยหนอนแมลงต่างๆนะคะ จะได้ไม่มารบกวนพืชผักของเรานะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ